เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand
หามี สามร้อย คนขึ้นไปแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ปาไป แปดร้อย คน เงินนะสามร้อย ล้านครับ และอาจารย์เจตอยู่ในสายแล้วครับ สวัสดีครับอาจารย์เจตครับ
สวัสดีครับวัฒนพงศ์ครับ
อาจารย์ไม่มีคดีไหนดังเท่าคดีนี้แล้วศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ครับ อาจารย์กฎหมายมหาชนทำอะไรได้บ้างอะครับ
เป็นธรรมดาครับคือต้องเรียนอย่างนี้ว่า เวลาคนเกี่ยวข้องมาก เมื่อมีสิ่งที่ใครสักคนหนึ่งหยิบยกขึ้นมาแล้วต่อต่อมาคนที่เขาอาจจะประสบเหตุเดียวกันคนที่ได้รับรู้รับทราบเขาตามตามกันมาเนี่ย เสียงมันก็ดังอยู่แล้ว
อืม
นะครับคือมันเป็นเรื่องธรรมดาสมมุตินะครับว่า มันมีใครสักคนเพียงคนเดียวที่เข้าไปเกี่ยวข้อง มันก็เหมือนกับเวลาใครคนหนึ่งพูดขึ้นมาหรือตะโกน นอกจากใครคนนั้นเสียงดังมากๆจริงๆนะครับแล้วดังเป็นพิเศษ
อืม อืม
พอตะโกนมันก็ก้องขึ้นมาถูกไหมครับแต่ถ้าไม่อย่างนั้นมันก็มักจะต้องอาศัยคนหมู่มากซึ่งเรื่องนี้ต้องระวังครับเวลาที่ ไปทำพวกธุรกิจในลักษณะที่ มันมักจะเกิดขึ้นง่าย ฟังดูแล้ว มันได้อะไรมาแบบรวดเร็ว
อืม
นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นเงินจำนวนมากไปจนกระทั่งถึงมหาศาล คิดง่ายๆแบบนี้ครับจริงๆเนี่ยตอนเรียนหนังสือเนี่ย ครูบาอาจารย์ท่านสอนเรื่องหุ้นส่วนบริษัท ท่านก็จะมีส่วนที่สอนว่าเอ๊ะเวลาคนเป็นหุ้นกันเนี่ยนะครับคือเข้าหุ้นกันเพื่อ แสวงหาผลกำไรมาแบ่งปันกัน
อืม
ทีเนี้ยผมก็สงสัยอยู่ตลอดแหละเอาละตามหลักการมันก็มีแบบนั้นนะ แต่ผมมักจะรู้สึกว่าการเข้าหุ้นกันโดยทั่วไป มันคือการแบ่งการขาดทุนกัน
อืม
มันคือการบริหารความเสี่ยงให้กระจายไปในบรรดาหุ้นแต่ละคน แล้วผมเวลาที่ได้มีโอกาสบรรยายเรื่องหุ้นส่วนบริษัทเนี่ยนะครับ ผมก็มักจะถามนิสิตนักศึกษาว่าถามจริงๆถ้าเกิดสมมติว่า คุณได้กำไรแน่ๆและเป็นกำไรมหาศาลเลย
อืม
คิดแบบปุถุชนธรรมดาทั่วไปคุณจะอยากแบ่งคนเขาไหม
ก็นั่นน่ะสิอาจารย์อืมอืม
ใช่ไหมครับ เขาก็บางบางคนก็บอกว่าไม่อยากบางคนก็บอกก็อยากนะถ้าเกิดเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นคนรู้จักใกล้ชิดเป็นคนที่เราหวังดีกับเขาหรือว่าถ้าเกิดว่าเรามีมากพอก็อยากจะแบ่งพี่น้องประชาชนอะไรทั้งหลายอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็คิดว่ามันมันก็มีคนที่คิดอย่างนั้นนะ
อืม
แต่เอาล่ะต่อให้มีคนคิดแบบนั้นเนี่ยถ้าง่ายเกินไปต้องระวัง
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราต้องถามตัวเราเองด้วยว่าเอ๊ะมันเกิดจากความโลภของเราที่มันเกินกว่า สิ่งที่เราควรจะแสวงหาได้โดยที่ เอาละเอาความอยากได้อยากมีอยากเป็นทั่วๆไปของปุถุชนธรรมดาแหละ
อืมอืม
เป็นตัวเกณฑ์ไหม คือถ้ามันเกินเกณฑ์เหล่านั้นไปเนี่ย อาจารย์ผมบอกว่าอะไรก็ตามนั้นที่มันเป็นความมั่งคั่ง ที่มันเกินกว่าเกณฑ์ความมั่งคั่งที่มันน่าจะเกิดมีได้ มันต้องมีปัญหาอะไรสักอย่าง
อืม
ท่านสอนอย่างนี้เลยนะครับว่าแม้กระทั่ง บรรดาธุรกิจทั้งหลายที่เจริญรุ่งเรืองมากๆมีเงินเยอะแยะจนถึงขนาดว่ามหาศาลเลยเนี่ยนะครับ
อืม
ต้องไปตามตรวจสอบดูว่าเสียภาษีไหม นะมีการโกงใครไหม
อืม
นะมีการทุจริตประพฤติมิชอบในลักษณะใดหรือไม่ มีการทำสิ่งผิดกฎหมายมีอะไรคือเขาอาจจะไม่ได้ทำนะ
อืม
ท่านยังยกตัวอย่างเลยว่า อย่างเช่นบิลเกตส์นะครับในตอนเรียนเนี่ยมันเป็นสมัยนู้นนะครับพวกมาร์คซักเกอร์เบิร์กอะไรพวกนี้ยังไม่ทันเกิดตอนที่ผมเรียนหนังสือ
อะฮะ
ท่านก็บอกว่าก็ต้องไปตามดูแล้วมันก็พบจริงๆในหลายๆเรื่องเช่นในตอนที่เขาออก Internet Explorer ใหม่ๆเขาก็เอาไปทำในสิ่งที่ว่าไปผูกกันนะครับกับไอตัว
อืม
operating system หรือว่าระบบปฏิบัติการ มันก็เป็นเรื่องขึ้นสมขึ้นศาลย้อนไปไกลกว่านั้นเขาก็เคยถูกฟ้องจาก Macintosh จากไอ
อืม
บี เอ็ม ว่าเขาเนี่ย ลอกเลียนแบบโปรแกรมคอมพิวเตอร์ของ Macintosh ของ ไอ บี เอ็ม ใช่ไหมครับ
ฮะ
คือมันต้องตามดูเขาอาจจะพ้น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 อะไรมาแต่ว่า คือ ความมั่งคั่งที่มันเกินไปกว่าขีดที่มันควรจะเป็นได้ ไม่ได้แปลว่าคนรวยไม่ได้นะพูดกันตรงๆไม่ได้แปลว่าคนมีเงินมากไม่ได้ แต่หนึ่ง อย่าไปคิดว่าอะไรมันง่ายๆแล้วมันจะมาเลย
อืม
นะครับอย่าไปคิดว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามันได้อะไรแบบนั้นจริงๆกำไรมันมาแบบสบายๆเลยใครก็จะแบ่งกันง่ายๆ
ฮะ
อันที่สามก็คือว่าพอมันมั่งคั่งเกินไปกว่าที่มันควรจะเป็นมันน่าจะมีอะไรให้ต้องสงสัยนะ ผมคิดว่าเกณฑ์เหล่านี้ไม่ได้เป็นเด็ดขาดนะว่ามันจะต้องมีสิ่งที่ผิด
ครับ
แต่เมื่อมันมีอะไรที่มันไม่ค่อยปกติ มันก็จำเป็นที่จะต้องตามดูมันจำเป็นที่จะต้องตรวจสอบท้ายที่สุดก็คือว่า
อืม
ลองดูครับว่าเอ๊ะถ้าเกิดสมมุติว่า เรื่องมันเป็นแบบนี้จริง เงินมันมาจากไหน
อืม
ยกตัวอย่างสมมุตินะเราไปซื้อลอตเตอรี่เนี่ยนะคุณวัฒนพงศ์
ครับ
แล้วถูกรางวัลที่หนึ่ง ได้เงินมันมหาศาลมาในทีเดียวหกสิบล้านอะไรเงี้ยนะ
อืม
อันนี้มันไม่ได้แปลกอะไร คนเขาจ่ายเงินเราเขาเงินมาจากไหนก็เงินภาษีราษฎรทั้งนั้นน่ะ ภาษีราษฎรมันมีจำนวนมากพอที่จะมาจ่ายคนหกสิบล้านถูกไหมครับ
อืม
แล้วเขาก็ออกใช้วิธีเสี่ยงโชคเมื่อมีใครสักคนหนึ่งสามารถที่จะเลือกตัวเลขนั้นถูกก็ได้เงินนี้ไป อันนี้ไม่มีอะไรแต่ถ้าเกิดใครชวนเราไปขายของอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วขายของไปได้เงินมาล้านหนึ่งขายของไปได้เงินมาสิบล้านเฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น หรือถ้าเกิดเรามองแล้วเราเห็นว่าเฮ้ยคนจำนวนหนึ่งเขาได้เว้ย มาเทียบกับตัวเราทำไมเรายังไม่ได้ มันเกิดอะไรขึ้นเอ๊ะถามคนที่มันอาจจะอยู่ในระดับที่ควรจะได้มากไปกว่าเราเอ๊ะคุณได้เท่าไหร่ยังไงแบบไหนแล้วลองเอามาคิดกันดูครับ คือจริงๆแล้วการคิดเชิงวิเคราะห์นี่สำคัญมาก
อืม
มันไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นคนที่มีความรู้มากมายมหาศาลอะไรแบบที่ต้อง จบปริญญาเอกหลายๆใบหรือว่าจะต้องเป็น นักวิชาการวิชาการหรือใครที่เกี่ยวข้องกับวงของความรู้อะไรมากมายเราต้องทำให้ประชาชนทั้งหลายนะครับพี่น้องทั่วไปเนี่ยคิดเชิงวิเคราะห์หมายความว่า
อืมอืม
ตรึกตรองอะไรที่มันอาจจะดูว่ามันง่ายๆนะครับแต่จริงๆมันมีข้อซับซ้อนอยู่
อืม
และทำยังไงคลี่กลางมันไม่ได้ว่ายากเย็นอะไรหรอกแค่ เอ๊ะ เป็นไปได้เหรออย่างที่เราคุยกันเนี่ย ถ้าเขาได้กำไรจริงเขาจะมาแบ่งเราเหรอ
อืมอืม
ถ้ามันง่ายอย่างนั้น มันคนมันไม่ทำกันทั้งโลกเหรอ
อืม
ถ้ามันไม่มีอะไรเลยเอ๊ะ ทำไมมันถึงได้มีคนจำนวนหนึ่งมันได้เยอะอีกคนจำนวนหนึ่งมันได้น้อย
อาจารย์ครับ
ท้ายที่สุดเราก็จะพบถูกไหมครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่ากรณีอย่างไอ้
มันมีใช่ ใช่
ดิไอคอน เนี่ย
ครับ
เราอาจจะยังไม่สามารถสรุปได้ทันทีนะ ว่าเขาเนี่ย ผิด หรือไม่อย่างไรแต่ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นเครื่องระวังป้องกันส่วนเรื่องกฎบทกฎหมายเนี่ยเราต้องไปตามดูแน่นะฉ้อโกงประชาชนไหม
อืม อืม
เอาข้อมูลนั้นเป็นเท็จใส่ระบบคอมพิวเตอร์หรือไม่
อืม
ถูกไหมครับ
โอ้อาจารย์อาจารย์
หนีภาษีหลบเลี่ยงภาษี มีการหลอกลวงมีการขี้โกงกันว่าโอ้มันเยอะคงเยอะแยะไปหมดอ่ะแล้วก็คนไปแจ้งความกันตั้งไม่รู้จะกี่ร้อยคดีมันก็
ฮะ
ถ้ามันไม่มีมูลอ่ะใช่ไหมครับคุณสรพงษ์อันนี้มันต้องมีมูลเยอะมากเลยนะ
อ่า ฮะ ใช่อาจารย์คือคือผมฟังนักกฎหมายอย่างอาจารย์เจตก็เตือนว่าต้องไปดูนะมันผิดหรือไม่ผิดให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายอาจารย์ในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่เองก็ระวังเพราะว่ารู้ว่าอันเนี้ยมันเป็นส่วนผสมใหม่ คือมันมีทั้งการขายตรงซึ่งมันถูกกฎหมายและมันมีทั้งไอ้เรื่องแชร์ลูกโซ่ซึ่งมันผิดกฎหมายเนี่ย
ครับ ใช่
ผสมกันอยู่มันเป็นไฮบริดแต่อาจารย์ถ้าเราซื้อสินค้าอะไรไปก็ตามและเราหมดเนื้อหมดตัวเรา
ครับ ครับ
เรามีคนฆ่าตัวตายแล้วมันไม่ใช่คนสองคนอาจารย์มันไม่ใช่โง่ตัวเองโง่มันโง่กันหลายๆคนเยอะๆมันเป็นเรื่องของมหาชนยกคนกันมาแล้วเนี่ย
ครับ ครับครับ
อาจารย์สินค้านั้นไม่ว่ามันจะเป็นความศรัทธาความน่าเชื่อถือบุญหรือแม้แต่ แม้แต่ความรวยความโลภหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันย่อมกลายเป็นเรื่องที่รัฐควรจะเข้ามาดูแลไหมเพราะเราเราทุกคนเสียภาษีเราทุกคนต้องดูแลตัวเองแต่รัฐต้องดูแลเราไหมอาจารย์
อันนี้แน่นอนครับคุณวัฒนพงศ์และอย่างนี้ คือไม่ว่าจะเป็นเราหรือไม่ว่าจะเป็นรัฐ หลักเกณฑ์ในการพิจารณาเป็นเช่นเดียวกันเอาง่ายๆสมมุตินะครับทำไมสรรพากรถึงอยู่ดีๆไปนับชามก๋วยเตี๋ยวที่ร้านบางร้านทำไมไม่รับทุกไม่นับทุกร้าน
ฮะ
เขาก็อาศัยวิธีคิดแบบเราเนี่ยนะครับ
ครับ
ความมั่งคั่งที่มันเกินไปกว่าขีดที่มันควรจะได้ ก็คือว่าร้านก๋วยเตี๋ยวธรรมดาธรรมดาทำไมมันดูแบบอู้ฟู่เหลือเกินนะครับขับรถหรูพอไปตามดูอยู่บ้านใหญ่อย่างเงี้ย
อืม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 
เขาก็ไปนับชามถูกไหมครับ
ครับ
เป็นแบบเดียวกันเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราหรือรัฐมันจะใช้เกณฑ์วิธีคิดแบบนี้แต่ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่ามันเลยไปถึงขั้นที่ว่ามันมีการผิดนะครับต่อบทบัญญัติของกฎหมายแล้วเนี่ย
อือฮึ ฮะ
ผมคิดว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยมันต้องรีบโดยเฉพาะอย่างยิ่งการอายัด
อืม ฮะ
การยึดทรัพย์เพราะว่าถ้าไม่รีบอายัดไม่รีบยึดเอาละไม่เป็นไรเขาอาจจะ
ครับ โอ้ใช่เขาก็ย้ายไปหมดอาจารย์อืม
ยังไม่ผิดนะ
ใช่ก็คืนเข้าใจ
แต่มาตรการปลอดภัยไว้ก่อนมาตรการระมัดระวังเพื่อ
อือฮึ
ไม่ให้ความเสียหายมันไปไกลถึงขนาดเยียวยาไม่ได้เลย
ฮะ
อะไรเยียวยาได้มากก็ดีเยียวยาได้น้อยก็ยังดีกว่าไม่ได้เลย แต่ถ้าเยียวยาไม่ได้เลยเนี่ยก็จะเป็นอย่างคุณวัฒนพงศ์บอกเกิด ไปทำร้ายตัวเองไปฆ่าตัวตายหรือว่าไปทำร้ายผู้อื่นอะไรเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่พึงประสงค์ถูกไหม
อือฮึอือฮึ
เพราะฉะนั้นเอาละมันจำเป็นนะเรื่องแบบนี้
ฮะ
ไม่ต้องไปคิดมากว่าเขาจะฟ้องกลับอย่างนู้นอย่างนี้เพราะว่า ถ้ามันเป็นเรื่องของสาธารณชนเป็นเรื่องของมหาชนคนหมู่มากเนี่ย
ครับ
ถ้ามันไม่ดำเนินการด่วนคือเราไม่ได้บอกว่าเขาผิด แต่การที่เราจะต้องเบรกเอาไว้เนี่ยมันมีความจำเป็นก็เหมือนกันกับสรรพากร ไปนับชามก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ย
อืม
ก็ร้านนั้นเขาอาจจะค้าขายแล้วเสียภาษีถูกต้องก็ได้
ฮะ
แต่ว่ามันเอ๊ะมันเยอะเกินไปหรือเปล่าทำไมมันถึงได้ มันใช้รถหรูบ้านช่องห้องหอใหญ่โตโอฬารอย่างนี้พอเราไปเช็คดูยอดภาษีคุณเสียภาษีปีนึงแค่ไม่กี่หมื่นอย่างเงี้ย
ครับ
มันจะเป็นไปได้ไงคุณต้องเอาอะไรไปซุกเอาอะไรไปซ่อนหรือว่ามันต้องมีเงื่อนงำอะไรบางประการก็เข้าไปตรวจสอบท้ายที่สุดมันอาจจะพบว่าอ๋อมันเป็นไปตามที่เขาเสียแล้วไม่มีอะไรไปมากถึงแต่มันอาจจะมีที่อื่นก็ได้นะอาจจะไม่ได้มีแค่ร้านนี้ถูกไหมหลังร้านอาจจะมีอะไรหรือว่ามันก็ต้องตรวจสอบต่อไปเหมือนกรณีดิไอคอนเนี่ย
อืม
ผมคิดว่ายังไงก็ตามเนี่ยอาจจะต้องยึดอะไรบางประการและอาจจะต้องอายัดหลายสิ่งหลายอย่างไว้เพราะว่า ถ้าปล่อยออกไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยอาจจะต้องมีการปิดล้อมไว้ตอนนี้ก็ยังไม่ได้คิดข่าวว่าใครจะวิ่งหนีไปไหนใครจะหนีไปต่างประเทศไปอะไร
อืมอืม
แต่ว่ามันก็ต้องระมัดระวังไว้ก่อนต้องแจ้งทุกด่าน ทั้งด่านภาคพื้นดินนะครับด่านทางเรือด่านทางอากาศ
ครับครับอาจารย์ใช่คือคือตอนเนี้ยประชาชนที่โดนที่โดนไปเนี่ยนะฮะเอาละเราไม่มีหน้าที่ตัดสินเราก็ได้แต่คิดวิเคราะห์แยกแยะนะอาจารย์คอวยเราก็คิดไปนะคือหมายความว่าเขาเชื่อถือบอสเขาเชื่อถือสาธารณะเขาเชื่อถือดาราของเขานั่นข้อหนึ่งข้อสองเขาเชื่อระบบรัฐเขาเห็นว่าโอ้โหมันอู้ฟู่มันใหญ่โตมากว่าจะธุรกิจใหญ่ขนาดนี้ได้รัฐคงไม่ปล่อยให้คนโกงเนี่ยมันมันใหญ่โตอย่างนี้ได้หรอก
ก็มีความจำเป็น ครับ
อาจารย์มันก็เป็นความเชื่อถือสาธารณะทั่วๆไป เอ้าในเมื่อมันถูกต้องฉันก็จะลงทุนฉันก็อยากได้บ้าง อันนี้คิดแบบ คิดเป็นเขาอะอาจารย์คิดเป็นคนลงทุนแน่นอนเป็นเราเราไม่ลงเราเป็นเราเราไม่ลงเราเออแต่มันมีคนบางคนที่ไปลงเพราะคิดว่าตัวเองเป็นมือต้นก็มีนะอาจารย์บางคนคิดว่าฉันเห็นนะว่าเนี่ยเรื่องหลอกแต่ฉันเป็นมือต้นฉันได้ข้อมูลมาก่อนคนอื่นฉันก็ลงก็โดนไปก็มีอีกมันมันต่างคนต่างวาระต่างคนต่าง
จริง คุณวัฒนพงศ์ประเด็นเนี้ย ครับ ใช่ ถูกต้องประเด็นเนี่ยนะครับคิดเชื่อมโยงนิดนึงอาจจะ
อืม
หาว่ามองโลกในแง่ร้ายก็ได้นะ
<chuckles>
แต่ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าประเด็นที่คุณวัฒนพงศ์เพิ่งพูดเนี่ย คนเขาไม่โกงรัฐเขาต้องดูแลเขาไม่ปล่อยให้คนโกงเติบโตใหญ่หรอก
อืม
ไม่จริง อันเนี้ยแทบจะไม่ค่อยจริงในโลกนี้ในที่ไหนเลยนะ
<chuckles> ใช่ ใช่อาจารย์ไม่จริง
คนโกงเนี่ยมันเติบใหญ่เติบโตมันมีอำนาจวาสนามันมี
ใช
ไอ้นู่นไอ้นี่อะไรถ้าเกิดเราไป่มองย้อนอดีตชาติมาก็อาจจะทำบุญทำกุศลอะไรมาแล้วก็เอาบุญมาใช้ในทางที่ผิดอันนี้ก็เป็นได้กรรมดีที่เคยส่งผลมา
ครับ
และยังส่งผลต่อแล้วก็ใช้กรรมดีเหล่านั้นเนี่ยไปในทางที่ไม่ถูกต้องอะไรนี่มันก็เป็นไปได้แต่ว่าถ้าเราไม่มองไกลไปขนาดนั้นเนี่ย
ครับ
มันเกิดขึ้นในรัฐต่างๆประจำนะ
อืม
ไอ้คนโกงนี่แหละ
ฮะ
ไอ้ตัวที่รัฐปล่อยให้มันใช้อำนาจบาตรใหญ่ปล่อยให้ใช้ ใช้เงินใช้พรรคพวกนะครับใช้สรรพกำลังและทรัพยากรต่างๆในทางที่ผิดอยู่เป็นประจำนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังคือคือถ้าเกิดคิดในแง่ดีอะใช่รัฐเขาคงดูแลเราดีอะไรเงี้ยแต่ว่า รัฐบางรัฐเนี่ยผมว่ารัฐทุกรัฐมีโอกาสและมันก็เกิดเรื่องเหล่านี้แต่ว่ารัฐบางรัฐเช่นรัฐไทยเราเนี่ย
<chuckles>
มันยิ่งเกิดมากกว่ารัฐอื่นนะเพราะฉะนั้นอันนี้ผมว่าต้องระวังมากเลย
<laughs>
มันมักจะปล่อยให้คนที่ มันไม่ดีมันทำผิดด้วยสิ
ฮะ
มันมักจะปล่อยให้คนโกงมันทำสิ่งไม่ถูกด้วยไอ้เนี่ยผมว่ามันต้องระวังนะรัฐไทยเราเนี่ย
ครับ
เราก็คนไทยนะว่าธนพงศ์เราไม่ได้เราก็ด่าว่าตัวเองด้วยแหละถ้าพูดกันนะนะ
อาจารย์ ใช่ใช่เราเราเราใช่ใช่คือคือเราไม่ได้อยู่ในประเภทชังชาติหรือเหยียดเหยียดเหยียดประเทศชาติเดียวกัน
ครับครับ
แต่เรากำลังเรียนรู้แหมจะไม่ได้เรียนรู้เขาเรียกอะไรนะอาจารย์อะไรถอดแบบความทรงจำอะไรอะไรไม่ใช่ที่เขาพูดพูดกันตอนนี้นะไม่เอาแต่บ้านเมืองเราเนี่ยเราก็เชื่อคืออาจารย์คนไทยเราเองเรามักจะเชื่อว่าบ้านเมืองเราเป็นบ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์มันเป็นความเชื่อเก่าที่
ครับ อันนั้นก็จริง
คงอยู่กับตัวเรา
นะครับ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะต้องไปรับกรรมของเขาเองอันนี้ก็ความเชื่อแบบพุทธด้วยบวกเข้าไปอีกเดี๋ยวเขาต้องรับกรรมของเขาเองอะไรก็ตาม
ครับ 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 อ่า
แล้วมันทำให้ไอ้สิ่งเหล่านี้มันเติบโตผลิบานออกมา
ใช่ใช่แต่ว่า
แล้วก็ อืม
เราก็ไม่คัดง้างความเชื่อเหล่านั้นนะครับคุณวัฒนพงศ์ในทุกศาสนานะ
ไม่คัด คือเราเห็นด้วยใช่ใช่
คนไม่ดีคนเลวคนทำชั่วคนโกงยังไงก็ต้องไปลงในสิ่งที่ศาสนาทุกศาสนาเรียกว่านรก
เข้าใจอืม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 อย่างน้อยมันก็อยู่นสวรรค์ในอกนรกในใจอาจารย์เออ
ถูกไหมครับ วันหนึ่งถูกต้องวันหนึ่งมันต้องไปลงวันนี้ยังไม่ได้ลงมันก็ไม่ได้อยู่สุขสบายนักหรอก
เดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็ได้ลงแต่ระหว่างทางเขาไม่ควรพาเราลงไปด้วยนะอาจารย์
ถูกต้องถูกต้องอันนั้นก็จริงอันนั้นก็จริงอย่างที่เขาบอกไงว่าแม้คนชั่วจะมีเวลายิ้มเบิกบานหัวเราะร่า
<laughs> อืม
แต่เวลาเหล่านั้นก็สั้นเหลือเกินและท้ายที่สุดจะจบลง
แหมอันนี้แหละเราปลอบใจเราโลกสวยกันไหมอาจารย์
<laughs>
เรามีวิธีป้องปรามป้องกันรัฐควรจะลุกขึ้นมา
จริง ถูกต้องครับถูกต้องเราจะปล่อยไปว่าให้มันเป็นผลกรรม
ไม่ไหว
ให้กรรมดีมันส่งผลของมันกรรมชั่วมันส่งผลของมันนี่มันก็ มันก็จริงในมุมนึงแต่ว่าไม่ได้หรอกเพราะว่าอันนี้คือไม่ได้ว่าไม่เชื่อหลักศาสนาทุกศาสนาโดยเฉพาะพุทธศาสนานะ
ครับครับครับ
แต่ถ้าเราปล่อยในแง่ของศาสนาจักร ให้จัดการโดยผลของสิ่งที่ทำดีทำไม่ดีเนี่ย อาณาจักรมันอาจจะล่มสลายก่อนอันนี้เป็นไปได้
อือฮึ
และท้ายที่สุดมันก็ต้องมีการตัดตอนเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยนะมันก็อาจจะต้องทำบาปทำกรรมบ้างในสิ่งที่ มัน เป็นไปตามโลกเช่นเราทานอาหารทุกวันเนี้ย
อืม
มันแน่นอนครับมันมีใครสักคนหนึ่งที่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ถ้าทำด้วยความจำเป็นทำด้วยความที่เออมันเป็นอาชีพเป็นอะไรเนี่ยมีความสลดหดหู่แผ่เมตตาให้เขาอย่าไปคิดว่าอยากจะเข่นฆ่าทำร้ายชีวิตอะไรเขาเนี่ย มันไม่มันไม่ใช่ว่ามันเป็นกรรมขาวมันเป็นสิ่งที่ดีไปเลย
อืมอืม
มันก็เป็นกรรมดำมันก็เป็นกรรมไม่ดีแต่ว่ามันก็เบา
อืม
นะครับมันเป็นอย่างนั้น
อืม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 
เหมือนกันกับเวลาที่จำเป็นที่จะต้องทำร้ายใครสักคนหรือ บรรดาผู้พิพากษาทั้งหลายนี่จะไปบอกว่าท่านเนี่ยบาปกรรมนะครับการที่จะไป พิพากษาให้คนนั้นติดคุกคนนั้นถูกประหารชีวิตอะไรเนี่ย
โอ้อันนั้นท่านทำหน้าที่อืมฮะฮะ
นะครับกรรมไม่ดีของคนเหล่านั้นเองต่างหากที่เป็นสิ่งส่งผลให้เขา
ครับ อืมอืมครับ
ได้รับในบรรดาสิ่งที่มันเป็นลบ
ครับครับ
ได้รับในสิ่งที่มันดาเป็นบวกอันเนี้ย
ครับ
มันก็ต้องคิดในแง่นี้ด้วยแต่ว่าในแง่ของการดูแลอาณาจักรในแง่ของการบริหารราชการแผ่นดินในแง่การดูแลรัฐอย่างที่คุณวัฒนพงศ์พูดถึงเนี่ย
อืม
มันต้องมีพลวัตในการขับเคลื่อนรวดเร็วกว่านั้น
อืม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 อาจารย์ครับเดี๋ยวเราจะคอยติดตามคดีนี้ต่อไปแล้วเราก็หวังทุกครั้งเวลาเกิดเรื่องใหญ่ๆแบบนี้แล้วเราก็เกิดข่าวเศร้าๆที่มันเป็นความเศร้าสาธารณะเหมือนกันเช่นอย่างที่เรียนว่ามีคนแก่ๆที่เก็บเงินสะสมไว้เงินสองแสนห้าของเขามันใหญ่มากคือคนบางคนอาจจะใจร้ายบอกว่าเฮ้ยไปลงเองลงทุนเองโง่เองบางคนบอกว่าฆ่าตัวตายเองก็ก็แล้วแต่มันใครอยากฆ่าตัวตายก็ฆ่าคือคือมันใช่แต่มันก็เป็นความใจร้ายมันเป็นความ
นะครับ ใช่ อืม
มันเป็นความอัปลักษณ์ของคนเหล่านั้น
สังคมมันต้องมีความเอื้ออาทรต่อกันใช่ไหมครับคุณวัฒนพงศ์แล้วก็รัฐมันต้องเติบใหญ่ด้วยสิ่งเหล่านั้น
อืมใช่ใช่ อืมอืมอืม
ก็อย่างที่คุณวัฒนพงศ์บอกเนี่ยประเทศไทยเนี่ยแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองเอาล่ะถึงแม้ว่าเราจะมีความชั่วร้ายมีคนชั่วช้าเยอะแยะนะ
อืมอืม
แต่โดยมวลรวมแล้วเนี่ยเรามีคนดีเรามีคนโอบอ้อมอารีเรามีคนที่คิดดีทำดีพูดดีเนี่ยอยู่มากกว่า
อืม ครับ อืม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 
นะครับบ้านเมืองเราจึงเป็นบ้านเมืองที่ใครๆก็อยากมานะแม้กระทั่งไม่ต้องอะไรต้นไม้มาเกิดในบ้านเมืองเราก็งอกงามนะครับบรรดาสัตว์สิ่งทั้งหลายได้มาอยู่ในบ้านเมืองเราก็กลายเป็นสิ่งที่มีชื่อเสียงกลายเป็นที่คนอยากมาอยากดูอะไรเงี้ยมันผมว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็น
มันมันเป็นใช่ใช่อืม
เครื่องจรรโลงจิตใจแต่ว่า ก็อย่าไปทอดธุระอย่าไปคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างดีงามแล้ว
โอ้ทอดธุระ อื
มันจะเป็นไปตามธรรมชาติของมันไม่จริงหรอก
ม ใช่อาจารย์
เราต้องช่วยกันทำ
ทอดธุระโอ้ผมชอบคำนี้ครับอาจารย์ขอจองเอาไว้ใช้ในอนาคต <laughs> อาจารย์ ขนาดฮิปโปโปเตมัสมาเกิดประเทศนี้ยังน่ารักน่าเอ็นดูดังอาจารย์ครับประธานองค์การสวนสัตว์ พูดกันไม่ขาดคำว่าเอ๊ะคนที่เอาหมูเด้งไปใช้นี่ควรจะต้อง co-brand กันหรือว่ามีอะไรตรงนี้แหละปรากฏว่าอาจารย์นี่หมูเด้งทำถูกระเบียบเป๊ะตอนนี้เป็นพรีเซนเตอร์สามสิบแปด Product อย่างต่ำ เป็นยังไงว่าอาจารย์ขออัปเดตข้อมูลนี้หน่อยฮะเราปิดท้ายชั่วโมงแบบเบา
ครับ คือคือเรียนอย่างนี้ครับว่า ก็อยากจะแจ้งกับทุกๆท่านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่ได้เข้าร่วมโครงการว่า ท่านได้เข้าร่วมนะครับในโครงการได้รับสิทธิในการที่จะทำสิ่งต่างๆตามที่ได้มีการคุยกันแต่มันไม่ใช่เป็นเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ
ๆอือหือ
มันไม่ได้มีลิขสิทธิ์อะไรหมูเด้งเนี่ยคงไม่ได้เป็นลิขสิทธิ์ของใครนะไม่ได้เป็นแม้กระทั่งลิขสิทธิ์ของการสวนสัตว์
อื
นะครับ
มอืม
เป็นสิ่งที่เอาเหล่าองค์การสวนสัตว์ดูแลทางกายภาพตัวเขา
ครับ
แต่คำว่าหมูเด้งไม่ได้มีใครจะไปผูกขาดเป็นลิขสิทธิ์ของตัวเองได้
อ่าครับ
และบรรดาท่านทั้งหลายที่เข้ามาเนี่ยเวลาจะไปบอกว่าเป็นลิขสิทธิ์เป็นลิขสิทธิ์เป็นลิขสิทธิ์เนี่ย มันจะเกิดผลสองลักษณะคือคนจะเข้าใจผิดไปว่าอ้าวเธอได้ลิขสิทธิ์ไปเหรออีกทางนึงมันอาจจะไปกันคนอื่นที่อ้าวคนนี้ได้ลิขสิทธิ์ไปแล้วฉันก็คงเข้าไปไม่ได้นะ
ครับ อืมอืมอืม
มันไม่ใช่ครับคือได้สิทธิ์เข้าร่วมโครงการ
ฮะ ครับ
นะครับแล้วก็ได้สิทธิต่างๆตามแต่ที่ได้มีการตกลงกันซึ่งเจ้าอื่นๆอยากเข้ามาก็เข้ามาและท้ายที่สุดเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าน้องหมูเด้งเนี่ยนะ ส่วนตัวเขาเขาก็มีส่วนทีมงานที่เป็นคน เดินตามแล้วก็ขึ้นซอฟต์พาวเวอร์ขี่คลื่นนี้นะตามกระแสไปเนี่ยมันก็ใช่
อือฮึ
ต้องช่วยกันประคับประคองครับแล้วก็ มีส่วนหนึ่งที่เอาไปทำบุญทำกุศลต่อ
อ่า
ดูแลพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับแล้วก็จะมีเรื่องอื่นๆที่เราคิดอย่างนี้ว่า
เห็นว่าใช่น้ำท่วมใช่ใช่
อย่างระดับน้องหมูเด้งเนี่ยนะครับเขาก็ต้องทำบุญทำกุศลมานะ
อืม โอ้อาจารย์กำลังคิดต่อว่า
ถ้าหมูเด้งเขาไม่ทำมาเนี่ยก็เขาไม่ได้แบบนี้หรอกใครต่างๆที่แวดล้อมเนี่ยผมคิดว่าอันนี้มันเป็นเรื่องจรรโลงสังคมอย่างหนึ่ง
ใช่ใช่ ใช่ใช่
เราจะแค่ไปดูแล้วก็ปล่อยผ่านก็ไม่ได้และบรรดาท่านทั้งหลายที่เข้ามาชมเนี่ยนะครับ
ครับ
คือทุกคนอยากเห็นหมดแหละอิริยาบถที่หมูเด้งเด้งไปเด้งมาแต่เขาไม่ได้เด้งทั้งวันทั้งคืน
เออตลกน่ารักดีอาจารย์
ถ้าเรามาเห็นตอนที่เขานอนตอนที่เขาทำอะไรอย่างอื่นก็อย่าไปว่าเขาแล้วก็อย่าไปพยายามที่จะให้มันเป็นเหมือนในตอนที่เราดูโซเชียล
เข้าใจ เออ ใช่อย่าอย่าคิดว่าจะจะลุกขึ้นมาเด้งใช่ไหม
เราดูในออนไลน์เนี่ยคุณวัฒนพงศ์เขาเขาเด้งได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะ
ถูก
แต่ตัวจริงไม่เป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นต้องแยกแยะอันนี้อันที่สองก็คือว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยกันครับตอนนี้มันมีความจำเป็นเพราะว่าท่านมากันเยอะมากต้องปรับเปลี่ยนแนวแนวแถวอาจจะต้องมีการให้บัตรคิวอะไรพวกนี้
ไม่ตัวจะนอนสลบ อืม ครับ ครับครับ เออเข้าใจเห็นไหมอาจารย์
คือทุกอย่างเป็นไปเพื่อให้ทุกๆคนได้มีโอกาสร่วมครับ
เห็นไหม คือคนดูสื่อเนี่ยก็พากันไปตามสื่ออาจารย์ คือจะคิดว่าเดี๋ยวนอนอยู่บ้านก่อนก็ได้ เออดูในคลิปก็ได้ ทำไมต้องไปดูตัวเป็นๆ มันก็เป็นความเชื่อถือสาธารณะที่ได้จากสื่อเป็นความรู้สึกที่คล้อยตามไปกับการถูกชักจูงใจ แต่หมูเด้งเป็นการชักจูงใจที่น่ารักและใจมันก็เป็นเป็นเอ่อจรรโลงใจอาจารย์ยกใจไว้ที่สูง ในขณะที่
ครับ
เอาละดีไอคอนนี่ก็นะพาลงไปไหนก็ไม่ทราบแล้วนี่ อาจารย์เราขอไปอีกนิดนึงผมขอต่อในออนไลน์นิดนึงนะครับเพราะวิทยุหมดเวลา
ครับ ได้ครับได้ครับ
ผมขอต่อไปที่เรื่องการเมืองเพราะตลอดสัปดาห์มาเนี้ยแน่นอนเรามีขั้นเว้นไปด้วยเป็นวันมหาเป็นเป็นวันที่เป็นวันที่ยิ่งใหญ่สำหรับพวกเราคือจริงๆแล้วเป็นวัน
ครับครับ
คล้ายวันสวรรคตนะครับพวกเราก็ระลึกถึงและสองสามวันนี้
ครับครับ วันส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย
ใช่ ข่าวข่าวข่าวการเมืองก็เลยเบาลงด้วยแล้วมันก็เหมือนกับหมดอี
ครับครับ
พี ไปด้วยแล้วก็แหมมี ดิไอคอน แทรกขึ้นมาซะใหญ่โตอาจารย์เราจะมองการเมืองต่อยังไงในเมื่อทราบแล้วว่าเอาละ เออมันถูกส่งเรื่องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญแล้วรอรับหรือไม่รับในอนาคตสำหรับเรื่องของพรรคเพื่อไทยและคดีของคุณทักษิณต่างๆนานาเหมือนรวมฮิตมัดรวมกันแล้วก็ส่งเรื่องไปอาจารย์จับตามองอะไรต่อในฐานะนักกฎหมายครับอาจารย์
ครับ อย่างที่ผมเรียนครับว่าเมื่อสักครู่ที่เราคุยกันนะว่า มัน บางทีในการบริหารราชการแผ่นดินหรือว่าในการดูแลรัฐ เรามักจะปล่อยให้คนที่ทำไม่ดีทำไม่ถูกนะครับอาจจะไปถึงขั้นโกงอะไรก็ตามเนี่ย สามารถใช้อำนาจสามารถผูกขาดยึดโยงการที่จะนำเอาพรรคพวกเข้ามาทำสิ่งไม่ดีไม่งามต่างๆ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าหนึ่งในสิ่งที่คนร้องกันเนี่ยมันคือเราหลายเราพูดหลายทีแล้ว people's participation คือการมีส่วนร่วมของประชาชน การจะไปปิดกั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่ควรเอาล่ะมันใช่บ้างไม่ใช่บ้างมันถูกบ้างผิดบ้างกลไกเขาก็จะจัดการสมมุติว่าในกรณีเนี้ยคุณธีรยุทธ์เขาบอกว่าอะไรเขาบอกคุณทักษิณเนี่ย ผมมองว่าในหกประเด็นของเขาเนี่ยครับจริงๆมันแยกเป็นสองเรื่อง
อือฮึ
เรื่องที่หนึ่งก็คือว่าคุณทักษิณเนี่ยโดยตัวคุณทักษิณทำเรื่องของคุณทักษิณ ผ่านกลไกพรรคการเมืองคือพรรคเพื่อไทยเอาไปผ่านกลไกการบริหารราชการแผ่นดิน
ครับ
และใช้อำนาจรัฐก็คือผ่านนายกรัฐมนตรีในตอนนู้นคุณเศรษฐานะครับหรือจริงๆเนี่ยก่อนหน้านั้นก็คือตั้งแต่พลเอกประยุทธ์ นะก็มาคุณเศรษฐาและตอนนี้ก็ยังมาเป็นคุณแพทองธารต่อแล้วมันก็ผสมปนเปกันไปทั้งในส่วนของ ทางกรมราชทัณฑ์ทั้งในส่วนของกระทรวงยุติธรรมในส่วนของ รัฐมนตรีนะครับในส่วนของคณะรัฐมนตรีและในส่วนของ การใช้องคาพยพรัฐทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้ มันคือการขัดพระบรมราชโองการ ก็คือพระบรมราชโองการโปรดเกล้าพระราชทานอภัยโทษลดโทษคือต้องรับผิดต้องรับโทษต้องทำตัวเป็นประโยชน์กับบ้านเมืองเขาไม่ทำนะครับละเมิดพระราชอำนาจก็คือว่า
ครับ
ในบรรดาคนทั้งหลายที่ทำงานเป็น รัฐบาลในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นคณะรัฐมนตรีนะครับที่ถวายสัตย์ปฏิญาณเฉพาะพระพักตร์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
อือฮึ
คุณทักษิณเอามาใช้ในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ของตัวเอง เอาทำให้ตัวเองเนี่ยไม่ต้องติดคุกติดตารางขึ้นไปนอนอยู่ชั้นสิบสี่สบายใจเฉิบนะครับท้ายที่สุดก็คือว่า เป็นเรื่องดูหมิ่นหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์เพราะอะไร
อือฮึ
การดูหมิ่นหมิ่นประมาทมันทำได้น้อยในสามลักษณะคือหนึ่งใช้วาจาจาบจ้วงล่วงเกินว่ากล่าว
ครับ
สองก็คือใช้อวัจนภาษาคือใช้สัญลักษณ์ใช้นิ้วนะครับใช้ท่าทางใช้อะไรสามคือการกระทำการกระทำทักษิณคือเพิกเฉยฉันไม่สน มีพระราชโองการโปรดเกล้าฉันไปติดคุกอีกหนึ่งปีฉันก็ไม่ไป อะไรพวกนี้เขาถือว่ามันคือดูหมิ่นหมิ่นประมาทและเนี่ยคือในข้อแรกนะเรื่อง
อืมอืม
เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องตัวคุณทักษิณเองเขาบอกว่าอันนี้คือการ เทียบกับกรณีก้าวไกลแล้วเซาะกร่อนบ่อนทำลาย
อืม
เป็นการล้มล้างระบอบประชาธิปไตยพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
อืมอืมอืม
ส่วนข้อสองถึงข้อหกเนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องที่สอง
อืม
คือเป็นเรื่องที่คุณทักษิณร่วมกันกับพรรคเพื่อไทย ใช้อำนาจรัฐมิชอบแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตนและพวกพ้องและทำลายชาติบ้านเมืองซึ่งประกอบไปด้วยอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยพระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจนั้นผ่านรัฐบาลรัฐสภาศาลนะครับและหน่วยงานรัฐอื่นๆอันเนี้ยพอไปใช้ในลักษณะที่มันบิดพริ้ว
ครับครับ
มันจะทำให้หนึ่งเสียดินแดนได้ นะครับสองรัฐธรรมนูญก็ถูกปู้ยี่ปู้ยำนะครับสามการจัดสรรบรรดาองคาพยพต่างๆใน
อือฮึ
การบริหารราชการแผ่นดินนั่นคือการจัดรัฐบาล
ครับอาจารย์ครับ
มันก็บิดพริ้ว
ครับเดี๋ยว
สุดท้ายก็คือว่าในสิ่งที่ทำทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยยังเอาคนนั้นออกเอาคนนี้เข้านะครับแล้วยังไปเอานโยบายซึ่งคุณทักษิณเป็นคนพูดมาใช้เป็นนโยบายรัฐบาลแถลงต่อรัฐสภาทั้งหมดเหล่านี้คือการที่คุณทักษิณชี้นำครอบงำควบคุมพรรคการเมือง
ครับ อืมครับอาจารย์ครับ
จนกระทั่งขาดอิสระในการดำเนินการด้วยตนเองอันนี้คือเขาพูดเรื่องอีกแบบหนึ่ง
ครับครับ
ผมว่านี่มันเป็นกลุ่มที่สองซึ่งทั้งหมดคุณธีรยุทธ์เนี่ยเขาผูกโยงอย่างนี้นะ
คือ ครับ อ่า
ว่ามันคือเรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวคืออย่างนี้ครับอาจารย์วัดขอยกมือขึ้นก่อนเพราะว่าวัด
ล้มล้างการปกครองถูกไหมเชิญท่านนะผมครับ
ครับ ครับ คือข้อสองถึงข้อหกเดี๋ยวเราว่าต่ออาจารย์ทีนี้อาจารย์บอกข้อหนึ่งเนี่ยมันมีน้ำหนักแต่ว่าจะติดใจข้อหนึ่งยกมือถามอาจารย์ไว้ณที่นี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมดเวลาเข้าชั่วโมงต่อไป <laughs> คือวิทยุต้องเข้าชั่วโมงต่อไปด้วยอาจารย์ไม่งั้นเราจะคุยกันไปยาวๆโดยออนไลน์
ได้ครับผม
<laughs> คืออย่างนี้คือพอบอกว่าคุณทักษิณอย่างข้อหนึ่งเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย สมยอมให้เขาทำแบบนั้น ไหมอาจารย์ คือหมายความว่าเขาจะต้องไปอยู่ในเรือนจำเขาจะต้องไปอยู่ในไหนก็ตามหรือเขาอะไรก็ตามเนี่ย แต่สุดท้ายเขาอยู่ในการในการดูแลหรือว่าในการควบคุมตัวของเจ้าหน้าที่จากแผนกไหนอะไรบ้างตั้งแต่หมอยันเจ้าหน้าที่ไหนก็ตาม
ครับ ครับ ครับ
อาจารย์แต่ในเมื่อเขาอนุญาตให้คุณทักษิณทำแบบนั้นน่ะ มันเป็นเรื่องระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐ หรือเป็นเรื่องของตัวคุณทักษิณคือ อันนี้ผมอยากถามตั้งนานแล้วอาจารย์
ครับ ครับครับคือในแง่ถ้าในแง่สมยอมเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นตัวการร่วมกัน ก็คือคุณทักษิณและบรรดาเจ้าหน้าที่เหล่านั้น แต่มันอาจจะมีเรื่องจำยอมด้วย อันเนี้ยคือผมคิดว่าเราก็อาจจะต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดเผื่อใจให้กับบรรดาผู้ที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยเหมือนกรณีจำนำข้าวเนี่ยหลายๆท่านก็คงจำยอมมาแหละ
อื ม ฮ่าฮ่าฮ่า เข้าใจ อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นถ้าสมยอมเนี่ยเป็นตัวการร่วม
ฮะ
ถ้าจำยอมนี่ก็อาจจะเป็นผู้ถูกใช้หรือเป็นผู้สนับสนุนเขาไม่ใช่ว่าหลุดไปเลยนะครับ
แหมอืมใช่เข้าใจอาจารย์
อ่า
คือข้อนี้มันจะกลับไปเหมือนคดีที่เราพูดกันเมื่อสักครู่ตอนต้นเลย ว่าตกลงแล้วใครเป็นยังไงคือรัฐทำหน้าที่ไหมคือไปถึงรัฐเลยคนทำผิดแล้วมีรัฐ
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้อง
แล้วก็มีคนในกระบวนการทำผิดถ้ามันผิดเนี่ยนะฮะแล้วมันผิดอย่างไร
แบบเดียวกันเลยแบบเดียวกันเลยและอันเนี้ยถ้าเกิดคนมานั่งดูเหมือนกันถ้าไปเทียบกับดิไอคอนคนมานั่งดูคนจำนวนหนึ่งโอ้ได้ความมั่งคั่งร่ำรวยมีเงินมหาศาลแต่คนอีกกลุ่มหนึ่ง
อ๋อเข้าใจ ฮะ
ต้องมาสิ้นเนื้อประดาตัวต้องมาฆ่าตัวตายเหมือนกันครับ
อืม ฮะฮะฮะ
กับกรณีแบบนี้คุณทักษิณนั่งสบายใจเฉิบอยากจะทำอะไรก็ทำแต่คนจำนวนหนึ่งต้องมานั่งคิดแม้กระทั่งไปไกลขนาดว่าเอ๊ะแบบนี้คุณทักษิณกลับมาได้เพราะอะไร เพราะพระบรมราชโองการเฮ้ย
อืม
แล้วถ้าพระมหากษัตริย์ไม่ได้ทรงพระราชทานแบบนี้แล้วคุณทักษิณจะได้หรือคิดลามไปไกลใหญ่โตแบบนั้นเนี่ยมันอย่างเงี้ยมันไม่แปดเปื้อนไม่ซอกร่อนบ่อนทำลายตรงไหน
อืมเข้าใจอาจารย์เอาล่ะเราต้องตามคดีนี้ต่อในเป้าที่อาจารย์เจตชี้ไว้แล้วเดี๋ยวเรายังต้องได้คุยกันต่อครับอาจารย์วันนี้ขอบพระคุณอย่างสูงครับอาจารย์ครับสวัสดีครับผม
ได้ครับผมคุณธนพงศ์สวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand